รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น Bangkok Fight Factory สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Slow Life A Beautiful Day วันนี้มานอกสถานที่หมายถึงว่ามานอกกรุงเทพบ้างนะครับ
นอกกรุงเทพบ้าง
นานๆจอยจะออกมานอกกรุงเทพสักทีหนึ่ง <laughs> วันนี้เนื่องจากว่าเป็นวันอาสาฬหบูชานะครับ เราสองคนก็เลยมาถือโอกาสมาทำบุญที่จังหวัดอุทัยธานี มาไหว้พระ
ใช
เป็นสิริมงคลบ้าง
่ คือสาเหตุที่เราเลือกจังหวัดนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าอุทัยธานีเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ยเป็นจังหวัดที่เขายังดำเนินวิถีแบบดั้งเดิม แบบขนาดแท้ไม่มีห้าง ไม่ค่อยมีเสียงเพลงวุ่นวาย
อ่า
จะไม่ค่อยเหมือนจังหวัดอื่น ๆ ที่เขาเรียกว่าพัฒนาไปแล้วทางด้านวัตถุนิยมเยอะ
ใช่ก็มีความเป็น slow life อยู่ในตัวของวิถีชีวิตของคนที่นี่อยู่แล้วนะครับ
ๆค่ะ ก็เลยอยากจะแบบเลือกจังหวัดนี้นะคะ มาฝากให้กับคุณผู้ชมได้มาติดตามกันว่า วันนี้ทั้งวันเราจะพาไปที่ไหนกันบ้าง
ใช่แต่เช้าๆอย่างนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปชมตลาดเช้าของที่อุทัยธานีก่อนนะครับแล้วเราก็จะได้หาอาหารเช้าทานกันด้วย <laughs> เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ
ค่ะ มาอุทัยธานีทั้งทีนะคะ เช้าๆแบบนี้เนี่ยเราก็ขอเก็บบรรยากาศการทำบุญใส่บาตรของพี่น้องชาวอุทัยแล้วก็การค้าขายกันนะคะ ในบรรยากาศที่แสนอบอุ่น ที่นี่เนี่ยนะคะเขาก็จะเอาปลาที่จับได้เนี่ยขึ้นมาขายมาทอดกันแบบสดๆเลย มาอุทัยธานีนะคะ นี่เห็นไหมเมนูปลานะคะ ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ
จากตลาดเช้านะครับเราก็มาที่ตรอกโรงยาแห่งนี้นะครับโดยมีเฮียจ้านะครับที่จะมานำเราชมตรอกที่นี่แล้วก็เล่าถึงประวัติความเป็นมานะครับสวัสดีครับเฮีย
ครับ
สวัสดี
ครับ
จ้าครับ
ค่ะเฮียจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮียจ้านี่เป็นคนที่นี่โดยกำเนิดเลยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราให้เฮียจ้าพาเดินชมหน่อยดีกว่านะครับ
ครับครับ
ที่นี่เป็นตึกที่เป็นบ้านเก่าสักอายุประมาณกี่ปีแล้วฮะ
เป็นอาคาร ไม้ร้อยปีเศษแล้วครับ
100 ปีเศษเลยเหรอ
100 ปีเศษครับคนจีนที่อพยพมาจาก ประเทศจีนเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมาพักอาศัยอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
อืม
เป็นจำนวนมากทีเดียว
แล้วเมื่อสมัยก่อนเขาสูบฝิ่นกันก็เลยเรียกว่า ตรอกลงยาอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ คำที่มาของตอกโรงยาเนี่ย
อ่า
เนื่องจากมันมีโรงยาฝิ่นอยู่
ค่ะ
อืม
โรงยาฝิ่นที่อยู่เนี่ย
โอ้
จนกระทั่งถูกปิดไปใช่ไหมคะ
ซื้อ ถูกปิดไปโดยพระท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์
ครับ
เมื่อปีพ.ศ. 2502
ตรอกโรงยาแห่งนี้ตอนนี้ทุกวันนี้มีสภาพเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ตอนนี้หลังจากที่ชุมชนเนี่ยเข้ามาฟื้นฟูตอกโรงยา
ครับ
ให้มีชีวิตชีวาขึ้นมาเนี่ย
อ่า
เราก็ทำถนนคนเดินตอกโรงยา
อ๋อเป็นถนนคนเดิน
ทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์นะฮะ
ตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมง ถึง 2 ทุ่ม
อ๋อ
ตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ย พอตอนบ่ายจะคาค่ำไปที่ร้านค้าเต็มไปหมดเลย
อ๋อก็จะมีคนมาขายของตามถนนนะ
คนไปขายที่ในถนนนี่เลย
โอ้โห
แน่น
อย่างจังหวัดอุทัยธานีเองเนี่ยพวกห้างค้าปลีกหรืออะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ ที่อย่างเงี้ยก็เราก็จะไม่ค่อยได้เห็น
ไม่เห็นเลย
เนอะไม่เห็น
เออทำไมอ่ะ
เพราะเราคนอุทัยธานี
เลย
ต้องการอนุรักษ์ให้คนในอุทัยเนี่ยสามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้ตามปกติ
อ๋อ
ถ้าหากห้างใหญ่ๆเข้ามาเปิดแล้วเนี่ยวิถีชีวิต ของคนในชุมชนเนี่ยมันจะเสียไป
อืม
มันจะเสียไปเลย คนในบ้านแถวเนี้ยมีอะไรก็มาแบ่งปันกัน อย่างพี่นกเขาหรือว่าพี่เนี่ยมีแกงหม้อใหญ่ก็ตักใส่ชามมาแบ่งให้เพื่อนบ้านเนี่ยมันเป็น
อืม
วัฒนธรรมประเพณีที่ดั้งเดิมของคนอุทัยที่ในรากเหง้า
ครับ
พี่ยอดเมื่อกี้นี้
อืม
เราได้ยินชื่อพี่นกเขา
เออ
เราได้ยินมาเหมือนกันว่าร้านพี่นกเขาเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์
ใช่เป็นไฮไลท์ของตอกโรงยา
พี่นกเขาหรือเปล่าคะ
ใช่ครับสวัสดี
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ร้านดูสวยงามมากเลยนะฮะแล้วก็ มีอะไรที่ประหลาดมากไม่เหมือนกับร้านรวงแถวนี้
เพราะว่าเราต้องการให้เป็นจุดสำหรับศึกษาเรียนรู้ชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนตั้งแต่ตอนอพยพมาจากเมืองจีนว่าทำมาหากินอะไรใช้ชีวิตยังไง
อ๋อ ก็เลยมีของเก่าเต็มไปหมดเลย
ใช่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 ครับ
นะฮะของเก่าที่นี่เนี่ยเป็นของคนอุทัยหรือว่าเป็นของเก่าที่เราไปเก็บมาจากที่อื่นด้วยฮะ
ของคนอุทัยเกือบทั้งหมดครับก็คือเนื่องจากว่าเราอายุ10
อืม
ขวบเนี่ยเราก็เริ่มสะสม เนาะ
ครับ
เริ่มสะสมรูปภาพเริ่มสะสมข้าวของเครื่องใช้เนี่ยเพราะว่าเราอยู่กับกงวิถีชีวิตเราชอบอย่างนี้แล้วเก็บไว้ดูคนเดียว
อ๋อ
แล้วพอมีถนนคนเดินเราก็เลยนำมาแสดง
แล้วที่นี่ของเนี่ยถ้าคนมาดูปุ๊บชอบเนี่ยขายไหมคะ
ไม่ขายครับ
ไม่ขายแล้วก็ไม่เก็บค่าดูไม่เก็บค่าถ่ายรูปไม่มีอะไรเลย
ไม่ครับ ครับ จับชมได้หยิบได้ครับได้เลยได้
จับได้ไหม ไม่ใช่แบบว่าดูได้แต่ตามือห้ามต้องอย่างนี้นะ
ไม่ได้ครับเพราะว่าของสิ่งของผมว่ามันจะไม่มีความหมายเลยถ้าเกิดมันไม่ได้ถูกสัมผัส
แต่การทำแบบนี้เนี่ยมันให้อะไรกับพี่นกเขาแล้วก็ให้อะไรกับสังคมแล้วก็ชุมชน
นี่
บรรพบุรุษผมอะกงอาม่าอะไรเนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่ในชุมชนนี้นะครับแล้วกระทั่งรุ่นพ่อผม
ครับ
และถึงรุ่นผม
อืม
ผมถามตัวเองว่าบรรพบุรุษผมอะได้ตอบแทนอะไรชุมชนหรือยัง ผมเคยเลยคิดว่าถ้าผมมีส่วนทำเพื่อตอบแทนชุมชนได้ในส่วนนี้ผมก็ว่ามันก็ดีนะแล้วพออันดับที่สองว่าชุมชนได้อะไร
อืม อืม
ต้องคิดอย่างนี้ครับถ้าคนที่มาเที่ยวในนี้ปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเขาไม่ได้มาตัวเปล่าเพราะถ้าคนมาเที่ยวมาดื่มมากินเขาต้องซื้อต้องใช้ค่าใช้จ่ายก็อยู่ถ้าเพื่อนบ้านผมใช่ถ้าเพื่อนบ้านผมขายได้เอามานี้กินก๋วยเตี๋ยวมากินกาแฟมากินขนมเพื่อนบ้านผมขายได้แล้วผมว่าผลพวงอันนั้นนะต่อไปมันก็จะย้อนกลับมาหาเอง
อืม ก็อยู่ภายในชุมชน เอาวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นกเขามากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ที่พาชมร้านนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันต่อว่ามีอะไรเด็ดๆบ้างในตรอกโรงยาแห่งนี้นะครับ อันนี้เป็นร้านเป็ดพะโล้ที่ขึ้นชื่อของที่นี่แหละฮะ
ขึ้นชื่อและเก่าแก่ที่สุดของเมืองนะครับ
เก่าแก่ที่สุดของเมืองด้วย
เก่าแก่ที่สุดของเมือง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเป็ดพะโล้ของที่นี่ เฮียเม้ง
ครับ
นะครับผมขายมากี่ปีแล้วฮะ
ก็30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปีแล้ว
แล้วรุ่นตั้งรุ่นสามนะ
อ๋อรุ่น3เหรอครับเนี่ย
ครับจะมีรุ่นย่าก่อน
โอ้
รุ่นย่า
แต่รวมๆแล้วเนี่ยร้านเปิดมากี่ปีแล้วฮะ
พอบ้านนี้ก็ต้องมี100 กว่าปีแล้ว
โอ้โห
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมาก
เป็นเกียรติมากเลยได้กิน
ที่ได้มา
เป็ดพะโล้สูตร100 กว่าปี
100 กว่าปีฮะรุ่น
เขาบอกเฮียเขาบอกยังว่าจะให้เรากิน
ไม่ให้เราก็ขอกินนะ
ให้กินอยู่แล้ว
ให้กินอยู่แล้วใช่ไหมครับขอบคุณมากเลยครับเป็ดตัวนี้หรือเปล่าครับที่ผมจะต้องนั่งกินใช่
ให้กินอยู่แล้วครับ ตัวนี้เนี่ยให้
ตัวนี้เลย
ไหมฮะ โอ้เชิญสับเลยครับเฮียเม้งฮะ
โอ้ยงั้นเชิญเลยค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้โห เป็ดที่นี่เห็นเขาบอกว่าเป็นสูตรลับพิเศษโดยเฉพาะน้ำราด
ใช่ น้ำราด
น้ำราดนี่เรา
น้ำราดจะไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครเหรอครับรสชาติจะเป็นยังไงเนาะ
มาหม่ำๆถึงในบ้านเลยนะ
นี่ ลองชิมดูหน่อยดิ
นี่นะ ราด เอาแบบน้ำราดอย่างเดียวก่อน
น้ำราดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสูตรลับสูตรเด็ด ที่ต่อให้รู้สูตรก็ทำไม่ได้ ของเฮียเม้งนะครับ จริง ไม่เคยกินน้ำราด เป็ดพะโล้ที่
นุ่มอ่ะ
มีรสชาติแบบนี้มาก่อนอร่อยครับคุณผู้ชม ช่วงนี้ก็ปล่อยเราสองคนกินกันก่อนนะ
ที่หนูชอบเอาอันนี้ราดแล้วก็เอาอันนี้ราดปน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 กัน
สูตรใครสูตรมันใช่ไหม
ใช่หนูชอบ
แล้วแต่คุณผู้ชมจะชอบแบบไหนแล้วเดี๋ยวเรา
ใช่แต่คุณผู้ชมต้องมาชิมเอาเองแล้วล่ะ
ไปทำบุญกันต่อ นะครับเป็นวัด ประจำที่นี่เลยที่ใครมาเนี่ยพลาดไม่ได้ต้องไปกราบไหว้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
อืม
วัดท่าซุงนะครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น Bangkok Fight Factory จากเมื่อสักครู่นี้ทานเป็ดกันอิ่มแล้วนะครับพาคุณผู้ชมมาทำบุญที่วัดแห่งนี้
ค่ะ
วัดท่าซุง
วัดท่าซุง
แต่เราก็ไม่รู้ว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรไฮไลท์เด่นๆบ้างนะครับเราก็ต้องรอไกด์ของเรานะครับพาเราไปเดินชมเที่ยวจุดต่างๆนะครับตอนนี้ยังไม่มามาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับผม
ค่ะ ใช่ อ้าวสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
พี่จาเรสวัสดีค่
ยอดคุณจอยครับเป็นไงครับ
พี่เจเร
ะ
ครับผม
พี่เจเรใช่ไหมฮะพี่เจเรอยู่ที่ไหนฮะการท่องเที่ยว
ครับผม มาอันนี้เป็นจิตอาสามากกว่าผมเป็นชาวไทยนะ
โอ้ ชาวอุทัยอยู่แล้วนะฮะก็เลยทราบเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในอุทัย
ครับผม พอทราบครับครับผม
ที่นี่วัดท่าซุงเนี่ยจุดเด่นๆที่ผมกับจอยมาเนี่ยแล้วนักท่องเที่ยวมาเนี่ยจะต้องไปที่จุดไหนบ้างเป็นหลัก
คือจุดที่วิหาร100 เมตรนี่เลยนะฮะนี่คือจุดไฮไลท์หรือว่าจุดหัวใจของการมาเที่ยววัดท่าซุงนะครับแล้วก็ที่นี่เป็นที่ประดิษฐานร่างของหลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วยนะครับ
โอ้ โอ้เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชานะครับก็อยากจะให้พี่เจเรเนี่ยช่วยพาเราไปกราบไหว้
ครับผม
ทำบุญเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลแก่เราสองคนแล้วก็รายการด้วย
ครับผมเชิญเลยครับ
ครับผม
ครับผม
วัดแห่งนี้ครับวัดท่าซุงเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างฮะ
ครับผม ครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านบอกว่าวัดเนี้ยสร้างน่าจะเป็นสมัยกรุงศรีอยุธยานะฮะ
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อท่านเนี่ยได้มา จำพรรษาที่วัดแห่งนี้ในปี 2511 นะฮะแล้วก็ได้สร้างความเจริญให้กับวัดนี่และไฮไลท์ของที่นี่ก็คือที่นี่เลยนะฮะเป็นศาลา100
โอ้
เมตร
หลังคาเป็นแก้วเป็นกระจกนะฮะหลังคาสีขาวสีขาวทั้งวิหารเลย
ครับผม ครับผม
สวยมากเลย
สุดยอดเลยอ่ะ
ที่เราเข้าไปเนี่ยทางด้านซ้ายมือเราจะเป็น
โอ้โห
ร่างของหลวงพ่อนะฮะสรีระของท่านแต่เมื่อเรามาถึงที่นี่แล้วควรที่จะไหว้ทางพระประธานทางด้านนู้นก่อน
โอ้โห
โอ
เชิญนะฮะ
้
เป็นไงบ้างครับคุณยอดครับคุณจอย
สวยมา
อลังการมาก
ครับ
ก
เลยนะฮะ ดูฟรุ้งฟริ้งมากเลยในนี้
สวยจริงๆอ่ะ เป็นวัดที่เหมาะกับจอยมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เสานี่ทราบไหมว่ามีกี่ต้น
ฟรุ้งฟริ้ง กี่ต้นคะ
ทั้งหมด 300อ๋อ
164 ต้นนะฮะ
164ต้น
โคมระยะนี่119 โคมนะครับแล้วก็ที่เราจะไปนี่คือพระพุทธราชจำลองซึ่งถือว่าเป็นประธานของวิหาร100 เมตรหรือวิหารแก้วแห่งนี้
ที่ชื่อว่าวิหาร100 เมตรก็คือความยาว100 เมตรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็วัดแห่งนี้ถือได้ว่าเป็น1
ตระการตามาก
ใน 10 วัดที่ชาวพุทธหรือประชาชนทั่วไปในประเทศไทยอยากมามากที่สุดนะครับด้วยนะครับ
ครับผมงั้นเรากราบพระกันก่อนเลยนะฮะ
ครับผม
พระพุทธชินราชนะคะซึ่งเป็นองค์พระประธาน
ครับผม ครับผม
ที่นี่มีเป็นเหมือนว่าโต๊ะเยอะแยะเลยให้ร่วมบุญกันเนี่ยที่นี่จะมีทำอะไรบ้างคะ
ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำบุญได้นะฮะแค่พานเดียว20 บาทแต่20 บาทอันนี้เราสามารถที่จะทำบุญในลักษณะหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นสังฆทานวิหารทานธรรมทานชำระหนี้สงฆ์สร้างพระทั้งหมด20 รายการนะคือแค่20 บาทสามารถทำได้ถึง20
อ๋อ
อย่างหรือว่าอาจจะทำอย่าง ทางด้านนู้นคือถวายเครื่องสังฆทานก็ได้
สังฆทานก็ได้
ก็แล้วแต่ศรัทธา
ครับ
ก็แล้วแต่ศรัทธ
ใช่ครับ
นะฮะ
า พี่เจเลเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้าง
หลวงพ่อนี่เป็นสายปฏิบัตินะฮะซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ปานนะเมื่อท่านมาอยู่หรือว่าท่านอยู่ที่ไหนๆแล้วก็มาอยู่ที่นี่เนี่ยท่านได้มีการเทศสั่งสอนจนประชาชนทั่วไปเนี่ยมีความศรัทธาการสอนของท่านนี่มีลักษณะนัยยะสอนเป็นนิทานนะครับแล้วก็
อืม
เมื่อคนได้ฟังแล้วมีจิตศรัทธาในการที่จะเคารพหลวงพ่อแล้วก็เชื่อตามคำหลวงพ่อ
อ
ครับก็มีศรัทธาที่จะมาช่วยกัน
ืม
ส่งเสริมพระพุทธศาสนามาทำบุญกับหลวงพ่อเชื่อว่าจะได้บุญ ครับ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อกันหน่อย
อ๋อ
ครับเชิญเลยครับ
นะครับผม
แล้วเป็นไงบ้างครับความสวยงามของการออกแบบในการที่ รองรับสรีระของหลวงพ่อ
ครับ
ซึ่งเขาออกแบบเป็นรูปดอกบัวนะเราเห็นไหมฮะ
ครับ
เราดูไกลเป็นแสงระยิบระยับแต่เมื่อมาดูใกล้แล้วความสวยงามในการออกแบบนี่เขาออกแบบได้สวยนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นคริสตัลที่มาจากต่างประเทศ
ครับ
ครับ แล้วเสร็จแล้วเรา ทำสังฆทานได้นะฮะด้านนู้นนะครับ
อ่า ครับ อ่า
ไปเลยไหมครับ
ดีครับ
ครับผม
ไปรวยเด้อขอให้รวยมากๆให้มีโชคมีลาภนะ อย่ายากอย่าจนนะ ขอโมทนาสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ถามนิดนึงว่าทำไมวิหารแห่งนี้ต้องทำเป็นเสาเป็นกระจกแบบนี้ฮะระยิบระยับหมดเลย
อันนี้คือนิมิตของหลวงพ่อนะฮะหลวงพ่อเนี่ยนิมิตว่าถ้าไปอยู่บนสวงสวรรค์แล้วเนี่ย ลักษณะของปราสาทเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ท่านจึงเอานิมิตนั้นมาก่อสร้างแล้วก็ให้เราชาวมนุษย์ทั่วๆไปได้เห็นว่าตามนิมิตของท่านมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็นี่คือหัวใจของการมาที่วัดแห่งนี้นี่คือวิหาร100
อืม อืม
เมตรแล้วก็เป็นที่ประดิษฐาน สรีระของท่านที่เราไปได้ไหว้มาแล้ว
ครับ เดี๋ยวเราจะไปที่วัดอื่นกันต่อนะครับวัดที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุทัยธานีวัดสังกัดรัตนคีรีนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ
ครับผม นะครับ ซึ่ง ครับผม
สนับสนุนโดยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น Bangkok Fight Factory มาถึงที่วัดแห่งนี้แล้วหลังจากที่เราไปวัดท่าซุงมาวัดแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่เจเลที่มีความสำคัญของจังหวัดอุทัยธานี
ใช่ครับ วัดแห่งนี้คือวัดสังกัดรัตนคีรีนะก็จะเป็นที่
ครับ
ในวันออกพรรษานะพระจะลงมาจากข้างบนเพราะข้างบนนั้นจะถือว่าเป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะแล้วก็ลงมาณเมืองสังกัดแล้วก็สร้างวัดให้ตรงกับชื่อเมืองคือวัดสังกัดรัตนคีรีใช่ครับ
อ๋อ อ๋อ โอ้ อย่างนี้เราก็ต้องเดินขึ้นไป
อย่าเพิ่งเดินฮะที่นี่มาแล้วประเพณีของเราก็ต้องไปนมัสการพระพุทธรูปประจำจังหวัด
อ
หลวงพ่อื
ม
พุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ในวิหารข้างล่างก่อน นี่คือพระพุทธรูปประจำจังหวัดของอุทัยธานีชื่อว่าหลวงพ่อพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ครับ
ก็คือเปรียบเสมือนพระประธานหรือเปล่าคะ
โอ้ครับ
ก็เป็นพระประจำจังหวัดฮะตอนนี้เป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดนะครับ
โอ้ประจำจังหวัดปกติเราก็สามารถที่จะไหว้จุดธูป
ก็อาจุดธูปแต่ว่าถ้าลดโลกร้อนก็สามารถที่จะวางไว้เฉยนะฮะแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนก็จะมีพานให้นะครับ
อ่า ครับ ครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปผู้
สมัยสุโขทัยฮะแต่ว่าจริงๆแล้วพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูปชำรุดนะฮะ
ครับ
แล้วก็ในสมัยรัชกาลที่1เนี่ยท่านจะรวบรวมพระพุทธรูปที่มีความสมบูรณ์เนี่ยเข้าไปกรุงเทพแต่พระที่มีความชำรุดก็ให้ซ่อมแล้วก็อยู่ที่หัวเมืองอุทัยเราเนี่ยได้รับ3องค์นะ
ครับ
ก็คือองค์นี้1องค์นะแล้วก็ที่วัดท่าโพแล้วก็วัดหนองแกนะแต่ว่าพระพุทธรูปองค์นี้เป็นองค์ที่ใหญ่แล้วก็สวยสมบูรณ์นะเดิมนี่อยู่ที่วัดขวิด
ครับ
วัดขวิดอยู่ในตลาดเมื่อยุบวัดขวิดแล้วเขาจึงอัญเชิญพระพุทธรูปนี้มาตั้งอยู่ในวัดสังกัดรัตนคีรีแห่งนี้นะแล้วก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดของอุทัยธานีในยุคปัจจุบันพระพุทธรูปองค์นี้ก็อายุ700กว่าปี
อื ม โอ้700 กว่าปี
เพราะ เป็นสมัยสุโขทัย
เห็นบอกว่า ชาว อุทัยธานีเนี่ยศรัทธาในองค์พระพุทธรูปนี้มาก แล้วก็กราบไหว้ขอพร แล้วก็มีบนอะไรด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้คือถือว่าเป็นพระรูปศักดิ์สิทธิ์ก็ชื่อก็บอกแล้วว่าหลวงพ่อพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์
นอกจากวิหารที่นี่แล้วนะครับจะมีที่ไหนเป็นไฮไลท์อีกบ้างไหมฮะ
บนยอดเขาเลยฮะเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า
อ๋อ
นะฮะ
โอเค
เชิญเลยครับ
ครับผม
จากในวิหารมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ
ครับผม
เราต้องเดินขึ้นไปทั้งหมดกี่ขั้นฮะ
449ขั้น
นี่ขั้นที่เท่าไหร่แล้วนะ
โอ้โหอันนี้ขั้นที่10เองมั้ง
อ๋อ 10โอเค
อย่าง
โอเคใกล้ใกล้449ขั้นแล้ว
เป็นไงฮะ
นี่ขั้นที่เท่าไหร่แล้ววะ
ใกล้แล้วฮะถ้าข้างบนนี้ก็ไม่ถึง 10ไม่ถึง 10นะ
ไม่ไหวใช่ป่ะเดินลงไปข้างล่างอีกทีก็ได้
ช็อกแป๊บนึงนะ
กลับไปที่เดิม
ไหวไหมฮะเรายืนตรงนี้กันนะเราชมตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเราเข้าไปนี้ก็จะเห็นว่ามีระฆังใบใหญ่นะก็สามารถตีได้เลยตีตรงนี้สุดแรงเกิดข้างล่างได้ยิน
ฮะ ที่ระฆังลูกนี้เนี่ยมีความสำคัญยังไงฮะ
ระฆังอันนี้สร้างโดยพระประหลัดใจพร้อมกับสัพบุรุษทั้งปวงสร้างนะ ระฆังไว้นี้ไว้ในศาสนาเมื่อแผ่นดินของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงนะแล้วก็สมเด็จเมื่อพุทธศักราชล่วงไปแล้ว 2443นะพระประหลัดใจเป็น
ครับ
ฝ่ายสงฆ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์แล้วกรมพระยาดำรงราชุภาพเนี่ยท่านเป็นประธานฝ่ายฆราวาสที่ทำการตกแต่งระฆังนี้
อืม
สร้างตั้งแต่รัชกาลที่ 5
ใช่ฮะ
เราต้อง
ตีได้ฮะ
ไหนๆมาแล้วนะฮะ
ถ้ามาอุทัยแล้วไม่ตีระฆังก็ถือว่ามาไม่ถึงนะฮะ
โอ้เหรอครับ
ต้องตีให้ดังแล้วก็ต้องการชื่อเสียงโด่งดังนะระฆังบอกแล้วว่า
ตีช่องสี่เหลี่ยม
ครับผมตีช่องสี่เหลี่ยมครับผม
ตีช่องสี่เหลี่ยมนี้นะ การตีเนี่ยจะทำให้เสียงกังวานไปจนถึงแค่ไหนครับ
ถ้าตีสุดแรงเกิดข้างล่างได้ยิน
โอ้โห
ฮะเพราะอันนี้คือถือว่าเป็นระฆังสำริดโบราณที่ใบใหญ่ที่สุด
สุดแรงเกิด
นี่ยังไม่สุดแรงเกิดนะฮะยังฮะ
ยังไม่สุดแรงเกิดอีก
ยังฮะ
ไม่เห็นอธิษฐานก่อนเลย
ไม่ไหวแล้ว
อธิษฐานแล้วในใจ
อธิษฐานแล้วในใจโหยไม่ได้ยิน
เดี๋ยวเชิญฮะ
อธิษฐานจะได้ยินไหม
รอยพระบาทนี่ประมาณ100 กว่าปี มณฑปนี่ครอบรอยพระบาท4 รอยนะฮะเป็นของพระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้นั่นคือพระกุสุนโธโคคมโนกัสสโปสำนักโคดมสำนักโคดมคือพระพุทธเจ้าองค์ที่4นั่นคือพระเจ้าของเรา
ครับ รอยพระพุทธบาท
ฮะ สี่รอยเราเห็นว่าเขาทำเป็นหยากลงไปนะรอยที่1รอยที่2รอยที่3รอยที่4ซึ่ง อันนี้คือจุดหนึ่งที่ทุกคนมาแล้วจะให้การ กราบไหว้นะ
เอาละเราก็โอ้โหดูเที่ยวมาเยอะแล้วพอสมควรนะครับมาอยู่ตรงจุดนี้เป็นจุดชมวิว
ครับผม ครับเราจะมองเห็นข้างล่างเป็นเมืองอุทัยนะเป็นเมืองเงียบๆนะฮะซึ่งอาจารย์นวรัตน์พงศ์ภูลได้แต่งไว้เกี่ยวกับชาวชุมชนชาวแพว่าชาวแพผูกแพตั้งแค่ร้านเรือนชานร้องประชังขังป่าขายผูกไผ่เลี้ยงผักปักเสาลายสองชายฝั่งน้ำสแกกังเทือกทิวริ้วแรสแกกังร่มล้างวังเวียงชีวาช่ำร่มเมืองอุทัยธานีธรรมร่มน้ำสแกกังเป็นนิจการ
เมืองอุทัย ก็คือวิถีชีวิตแบบ slow life พอสมควรของชาวอุทัย
ครับผม นั่นคือชาวแพ
และนี่ก็เป็นการพาคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวแล้วก็มาไหว้พระในวันอาสาฬหบูชานะครับต้องขอขอบคุณพี่เจเรมากนะครับผม
ครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณค่ะ
และกลับมาติดตาม Slow Life A Beautiful Day ได้ใหม่นะครับสัปดาห์หน้าวันนี้เรา3คนลาไปก่อนสวัสดีฮะ
เมนูนี้นะครับก็เป็นเขาเรียกว่ากุ้งทอดกระเทียมพริกไทยก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะฮะที่ขายดีของร้านเลยก็ว่าได้ กุ้งที่ใช้นะครับก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำนะครับ กุ้งแม่น้ำที่สำคัญก็คือต้องสดแล้วก็ตัวต้องใหญ่ คือกุ้งเนี้ยมันจะมีแบบจุดเอกลักษณ์ของมันก็คือหัวครับส่วนหัวจะอร่อยมากพอกัดไปปุ๊บเนี่ยจะมีมันกุ้งออกมาตัวนั้นอร่อยมากครับ อย่างแรกเลยก็คือเราต้องเลือกกุ้งที่สด และใหม่ ครับ เพื่อจะได้ รสชาติกุ้งจะได้แบบ กรอบนอกนุ่มในอร่อย ทำไมถึงเลือกใช้กุ้งก็เพราะว่า กุ้งแบบ เป็นอาหารถือว่าเป็นอาหารยอดฮิตของคนไทยเลยก็ว่าได้ เวลาลงไปทอดก็ เราก็ทางร้านเราก็จะทอดให้รสชาติมันกรอบนอกแล้วพอกัดเข้าไปมันก็จะนุ่มนุ่มนวล สำหรับกระบวนการทำนะครับก็ ขั้นแรกเลยก็ใส่น้ำมันองุ่นลงไปก่อนเปิดไฟน้ำมันให้เดือดแล้วก็ใส่กุ้งลงไปแต่ว่ากุ้งนี่คือต้องสดเสมอก็ทอดลงไปทอดด้วยไฟที่แรงก่อน แล้วก็ใส่เครื่องปรุงตามสูตรของร้าน สำหรับผู้ชมทางบ้านนะฮะก็ถ้าเกิดดูแล้วหิวก็ลองมาทานได้นะฮะกุ้งทอดกระเทียมที่ครัวสอนสาขาถนนกาญจนาภิเษกนะครับผม
ให้รายการ Slow Life โด่งดังยอดวิวเป็นล้าน ค่าตัวพิธีกรขึ้น สปอนเซอร์เข้ารายการเยอะๆ ทีมงานสุขภาพดีร่ำรวยไม่มีจน